อามาเดี๋ยวจะตีลังกาโชว์ให้ดู
หนึ่งสองสาม
คนข้างบน คนข้างล่างแล้วก็แล้วก็ตัวเรานะครับ อันนี้เรื่องจริงเลย พูดถึงเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่พูดกี่ครั้งก็สะเทือนเข้ามาที่จิตใจ จริงไหมครับ
แต่ถามว่า จี ดี พี หนึ่งปีเริ่มต้นปีที่หนึ่งแต่เรามีการเตรียมความพร้อมในนามแกรนด์ริปเปอร์มาถึงหกปี ความสำเร็จของคุณคือความภาคภูมิใจของเรา ความสำเร็จของคุณคือความภาคภูมิใจของเรา เย้
ถ้าครั้งนี้นะครับก็ผมถือว่าเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับเป็นครั้งที่หนึ่งของ จี ที พี นะครับอย่างที่ หลายๆท่านน่าจะตามข่าวกันอยู่นะครับก็วันนี้เองเรา เดินก้าวใหม่นะครับเป็นก้าวใหม่ที่เรา move นะจาก Grand Tripper มาเป็น จี ที พี ฉะนั้นงานครั้งนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นงานเพื่อ สร้างขึ้นเพื่อหล่อหลอมนะครับนะครับคน จี ที พี ครับนะครับให้มีพลังนะครับให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จนะครับหลังจากที่คลายล็อกกันแล้วนะครับก็ผมถือว่าเป็นงานครั้งแรกเลยครับงานวันนี้ก็เราก็นำผู้นำนะครับในแต่ละจังหวัดนะมารวมกันนะครับก็ถือว่าเป็นแคมป์ผู้นำเลยประมาณห้าสิบท่านครับที่เอาเข้ามาตรงนี้วันนี้เองครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่า จี ที พี เราครับมีอายุที่เราเรียกมันเป็นเริ่มต้นใหม่แต่ จี ที พี มาจาก Grand Tripper ครับซึ่งสร้างตัวเองมาประมาณหกปีที่ผ่านมานะครับแล้วหกปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นหกปีแห่งการ เรียนรู้นะครับลองผิดลองถูกนะครับฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินครับว่าไม่มีบริษัทไหนหรอกครับที่เกิดมาแล้วมันจะ perfect สมบูรณ์แบบได้ทันทีแต่วันนี้ครับด้วยระยะเวลาหกปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ลองผิดลองถูกเราได้มีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเลยจนวันนี้ครับผมว่าทุกอย่างมันโอเคมากไม่ว่าจะเป็นมุมบริษัทเองนะครับความมั่นคงเราแสดงให้ทุกคนได้เห็นนะครับสินค้าเองนะครับเรามี ทุกๆหมวดหมู่เลยนะครับยาวไปจนถึงการเกษตรด้วยนะครับเรื่องของแผนรายได้นะครับก็มีการปรับจนวันนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นข้าวแกงถ้าเป็นข้าวแกงหรือเป็นกับข้าวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรสชาติที่อร่อยมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นมุมของการสนับสนุนนะเครื่องมือต่างๆนะครับหรือมุมของผู้บริหารเองนะครับเราก็มีผอ.แต่ละฝ่ายคอยดูแลฉะนั้นวันนี้ผมมั่นใจเหลือเกินครับว่าถึงเวลาแล้วครับที่ จี ที พี จะเติบโตแล้วก็จะจับมือนักธุรกิจที่เข้ามาอยู่ณตอนนี้นะหรือที่จะเข้ามาใหม่ครับก้าวสู่พันล้านในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับหรือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้อย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นความมั่นใจที่มั่นใจเหลือเกินนะครับ